ครับก็ สวัสดี เพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ คลิปพระเครื่องนะครับทางช่อง YouTube ของประภาสขอบพิมายนะครับ ก็ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับก็ รู้สึกคิดถึงนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยต้อง เขียนเวลานะครับมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ เป็นคลิปของพระสมเด็จนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ เส้นด้ายใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ ก็ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับกันมาตลอดนะครับไม่ ห่างทิ้งห่างกันไปนะครับ ก็ ขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามกันมานะครับ ก็ไม่มีคำใดแล้วครับที่จะ ตอบแทนทุกท่านนะครับก็มีคำขอบคุณนี่นะครับที่จะ มอบให้กับเพื่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ครับก็ มาดูความสวยงามนะครับของ สมเด็จนะครับองค์นี้นะครับ หากเพื่อนๆหรือพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากให้เช่าบูชานะครับ ก็ยินดีครับยินดีแบ่งปันนะครับก็เสนอราคามาดูนะครับ แต่ผมก็ตั้งไว้สูงเช่นกันนะครับ <laughs> ก็ลองโทรสอบถามดูนะครับ ก็เบอร์โทรนะครับก็เป็นศูนย์ เก้า แปดนะครับ ศูนย์ เจ็ด แปด สาม เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหากท่านใดสนใจนะครับ ก็ยินดีแบ่งปันนะครับ เนื้อสวยเลยทีเดียวนะครับองค์นี้นะครับ ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เปิดด้วยนะครับสมเด็จเส้นด้ายนะครับ พิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ เราจะไล่ทยอยนะครับ ลงให้ ให้ชมกันนะครับ ครับ นะครับกลับลงใหม่นะครับที่ลงไปแล้วนะครับก็จะกลับมาลงใหม่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ จะช้าสักนิดนึงนะครับเนื่องจาก ช่วงนี้เวลามัน ไม่ค่อยมีนะครับ นี่นะครับความสวยของเขานะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าหากท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชานะครับ พระองค์ไหนนะครับก็ โทรสอบถามได้นะครับ ก็ยินดีแบ่งปันนะครับ หากเป็นที่พอใจนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่นิ่งนะครับกล้องไม่นิ่งนะครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ